ในที่สุด skin ที่ผมรอคอยเป็นเวลา สอง ปีก็กลับมาแล้ว มันกลับมาในรูปแบบของร้านค้าคนเล่ร่อน ทุกคนคงรู้ใช่ไหมว่า skin ที่ผมอยากได้คือ skin ไหน ถ้าคนที่ดูช่องผมบ่อยๆเขาจะรู้นะครับว่าผมเป็น main ริกเตอร์ นั่นแหละครับ skin ที่ผมอยากได้ในกิจกรรมนี้ก็คือ skin ริกเตอร์ limited ถ้าถามว่าทำไมรอบที่แล้วที่มันกลับมาทำไมพี่ไม่จัด ผมไม่มีเงินเติมครับ และตอนนี้ผมมีอยู่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ปอง และ skin ที่ผมอยากได้มันเป็นแค่ skin ระดับ limited ไม่ใช่ skin กล่องทองของกิจกรรม ซึ่งถ้าเกิดดวงดีอาจจะสุ่มหนึ่งคูปองแล้วได้เลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสุ่มกิจกรรมนี้เพื่อเอา skin ริกเตอร์ limited ไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะหมดกี่คูปอง รอบแรกหนึ่งคูปอง รอบสอง ห้าคูปอง ตามมากับรอบที่สาม เก้า คูปอง และรอบที่สี่ สิบห้า คูปองก็ยังไม่มีวี่แววที่จะได้ ผมเลยสุ่มไปเรื่อยๆเพื่อเอาของชิ้นเล็กออกให้หมด และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ผมกดได้กล่อง skin อ้อยซึ่งเป็น skin หลักของกิจกรรมนี้ แต่นั่นก็เป็นเพียง skin ที่ผมไม่อยากได้ ผมเลยมองว่ามันไม่มีค่า เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราคือ skin ริกเตอร์ และแล้วสิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีก ผมกดได้ skin ไบและ ยู เอส ซึ่งเป็น skin รองของกิจกรรมนี้ และแล้วกิจกรรมนี้ก็เหลือกล่อง skin อยู่สองกล่อง และผมก็เหลือคูปองที่สามารถสุ่มได้เพียงแค่หนึ่งครั้ง ผมเลยตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ได้กล่อง skin ริกเตอร์ด้วยเถิด สาธุ ไอ้สัสสรุปนะฮะ ตอนนี้เราเหลือคูปองอยู่ หนึ่งร้อย คูปอง ซึ่งถ้าเกิดเราจะสุ่มอีกกล่องเราก็ต้องใช้ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ สรุปก็คือถ้าเกิดเราอยากได้ skin นี้เราต้องเหมากระดานนะครับ เหมือนมึงรู้อะว่ากูเป็น main ริกเตอร์มึงเลยทำอย่างนี้กับกูไง
A few moments later.
หลังจากที่ผมได้ไปเติมคูปองมา สองร้อย คูปอง และผมก็กลับมาอีกแล้วครับกับการสุ่มกล่อง skin ครั้งสุดท้าย รอบนี้ไม่พลาดหรอกเพราะว่ามันเหลือกล่องสุดท้ายนี่แล้วผมก็ได้มาแล้วนะครับกับ skin ริกเตอร์ limited ที่ผมอยากได้มาเป็นเวลา สอง ปี ถึงแม้ว่า skin นี้จะไม่มีเอฟเฟกต์ skill หรือเอฟเฟกต์อะไรก็ตาม แต่ผมคิดว่าการที่เราชอบสิ่งไหนสักอย่าง แล้ววันหนึ่งสิ่งนั้นได้มาอยู่กับเรา เราจะรู้สึกภูมิใจและมีความสุขกับสิ่งที่เรามีมาก และจากที่เราได้เหมากระดานไปทั้งหมดเกือบ เจ็ดร้อย คูปองเรามาดูกันดีกว่าว่า เจ็ดร้อย คูปองที่เราเสียไปได้อะไรบ้าง skin แรกที่เราได้ก็คือ skin อาร์ โอ อี นะครับและ skin สองที่ผมได้ก็คือ skin ไบ เอ ไอ ซี ที่ผมเลือก skin นี้เพราะว่านานๆทีมันจะกลับมานะครับ อย่างที่ สาม ผมก็ได้ชิ้นส่วนประกอบ skin อาร์ โอ อี ได้ท่าเต้นและได้ของรางวัลชิ้นเล็กอีกมากมาย ใจหลักของการสุ่มกิจกรรมครั้งนี้ก็คือ ริกเตอร์ Limited และก่อนจะจากกันไปฝากบอกจออนะครับ ถ้ามึงจะเกลือขนาดนี้ไปให้มึงสุ่มเถอะครับ